ยโสธรเพิ่นก็ร่วมกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันครับเพิ่นเชิญชวนนะครับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่มาจัดกิจกรรมประดิษฐ์ผีเสื้อครับจากผ้าไทยประจำถิ่นเพิ่นว่าจังซี่ครับสนับสนุนการออกร้านงานกาชาดของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยประจำปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ใส่ชื่อว่าเจ็ดสิบพรรษาขัตติยนารีรัตนาปวงประชาสดุดีนั่นเองนะครับไปเบิ่งบรรยากาศการซอยการประดิษฐ์ ผีเสื้อจากผ้าไทยกันนะครับโดยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรครับร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธรเพื่อได้ซอยกันจัดกิจกรรมประดิษฐ์ผีเสื้อครับจากผ้าไทยประจำถิ่นของจังหวัดยโสธรเพื่อสนับสนุนการออกร้านงานกาชาดของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างที่ผมบอกไปครับภายในแนวคิดเจ็ดสิบพรรษาขัตติยนารีรัตนาปวงประชาสดุดีซึ่งก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนายชันชัยสอนศรีวิชัย นางณัฐพรสอนศรีวิชัยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรเป็นประธานและให้กำลังใจผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีพัฒนาการอำเภอทั้งเก่าอำเภอเครือข่ายกลุ่มโอท็อปเหล่ากาชาดจังหวัดสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดยโสธรร่วมกิจกรรมอย่างคึกคักครับ
ค่ะซึ่งกิจกรรมเทื่อนี้นะคะอบอุ่นหลายท่านพ่อเมืองไปอยู่นำท่านแม่บ้านมหาดไทยกลับไปนางเฮ็ดแบบนี้นะคะเย็บซ้อยกันโดยมือแบบนี้เลยนะคะกิจกรรมนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะในวาระเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดสิบพรรษาและเป็นการส่งเสริมกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชนในการซอยการประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไทยประจำถิ่นโดยเธอนี้มีการประดิษฐ์ผีเสื้อสองรูปแบบค่ะแบบแรกก็คือแบบเย็บซอยโดยมือแล้วก็แบบปะติดผ้าบนกระดาษแพทเทิร์นผีเสื้อเพิ่นว่าจังซี่โดยสนับสนุนนะคะอย่างที่บอกไปงานกาชาดประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดจัดขึ้นนั่นล่ะค่ะ สิ้นปีใกล้ๆสิ้นปีสิบเอ็ดฮอดยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบเอ็ดมื้อสิบเอ็ดคืนจัดขึ้นอยู่ที่สวนลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครภายในงานก็สิมีการจำหน่ายบัตรผีเสื้อเสี่ยงโชคเพิ่นว่าจัดเทศกาลเฉลิมพระเกียรติและก็มีการแสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีของเด่นแต่ละหม่องแต่ละบอนค่ะ
ครับผมจังหวัดยโสธรครับตั้งเป้าสนับสนุนผีเสื้อผ้าจากผ้าไทย หนึ่งพันห้าร้อย โตนะครับเพื่อจัดหารายได้ในกิจกรรมจัดผีเสื้อเสี่ยงโชคเนื่องจากนอกจากนี้จะมีการหารายได้มอบให้สภากาชาดไทยสนับสนุนภารกิจของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขรวมถึงดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศลซอยเหลือสังคมโดยรวมและยังเป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนการประชาสัมพันธ์เอกลักษณ์จากผ้าไทยประจำถิ่นของจังหวัดยโสธรซึ่งพัฒนาการอำเภอทั้งเก้าอำเภอครับเพิ่นมอบผีเสื้อที่ประดิษฐ์เรียบร้อยแล้วให้กับประธานแม่บ้านมหาดไทยของจังหวัดยโสธรนำรวบรวมส่งต่อไปครับเพื่อที่จะไปรวบรวมกันไปจัดงานนั่นเอง
ค่ะ อืม